สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับคณิตคิดสบาย style ครูโจ้นะครับกับลำดับเลขคณิตที่ผ่านไปเมื่อคลิปที่แล้วแล้ว เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ตัวอย่างต่อไปกันเลย มาในส่วนของตัวอย่างที่ 11 นะครับ จงหาค่าของ A B และ C ของลำดับเลขคณิตนะครับ ที่ให้มาดังนี้เขาบอกว่าเอามาเขียนขยายหน่อยก็แล้วกัน เป็น 4 ต่อด้วย A ต่อด้วย B ต่อด้วย C แล้วไปจบนะขณะนี้ที่ 16 นะครับเขาอยากรู้จังเลยว่า A B C เนี่ย มีค่าเท่าไหร่กันบ้าง ดังนั้นแล้วหลักการโดยทั่วไป ทำไมเลยครับ หาค่า d ใช่ไหมดังนั้นทำไมเอ่ย เริ่มจากเอาตัวหลังลบด้วยตัวหน้านะครับ ก็จะออกมาได้ว่า 16 ลบ 4 มีค่าเท่ากับ 12 นะครับทำให้เราทราบว่าจาก 4 จะเดินไปหา 16 เนี่ยเขาต้องเดินไป 12 ก้าวใช่ไหมถ้าเรามองตอนนี้เป็นเมืองนะครับดังนั้นเนี่ยเราจะเดินจาก 4 ไปหา 16 ได้เลยไหมคำตอบคือไม่ได้ใช่ป่ะเราก็ต้องค่อยๆเดินแวะไปเมือง A เมือง B เมือง C แล้วจึงจะไปถึงเมือง 16นะดังนั้นแล้วนับจำนวนก้าวครับเราต้องเดินทั้งหมดกี่ก้าวเอ่ย4 ก้าวใช่ไหมตอนที่ครูเขียนเป็น ท้องโค้งลูกศรเอาไว้นะครับดังนั้นจาก 12 ที่ว่าถ้าเราเอามาแบ่ง เป็น 4 ส่วนก็จะได้ ส่วนละ 3 นะครับนั่นแปลว่า ทุกๆก้าวทุกๆก้าวที่เราต้องเดินไปแต่ละเมืองจาก 4 ไปเมือง A เราต้องเดินไปอีก 3 ก้าวอย่างนี้ใช่ไหมจาก A ไปเมือง B จะไปอีก 3 ก้าว เช่นนี้ นะครับดังนั้นแล้วยิ้มแฉ่งเลยคำตอบได้แล้วเลยจังหวะนี้ เมือง A ของเราค่า A มีค่าเท่าไหร่ครับ4บวก3ได้ 7นะครับ7บวก3ได้ 10นะครับ10บวก3ได้ 13นะครับแล้ว13บวก3ได้16นั่นก็แปลว่า เป็นการ make sure ว่าเรานั้นมาถูกทางนั่นเองนะครับเสร็จเรียบร้อยได้แล้วว่าค่า A ค่า B ค่า C ของเราเท่ากับเท่าไหร่กันบ้างนะครับนั่นก็คือ A มีค่าเท่ากับ 7 B มีค่าเท่ากับ 10 และ C มีค่าเท่ากับ 13 นะครับ ผ่านไปที่ร้อยสำหรับตัวอย่างที่ 11 ไปต่อกันเลยที่ตัวอย่างที่ 12 นะครับ ตัวอย่างที่ 12 เขาถามว่าจงหาว่าจำนวนนับที่มากกว่า 7 จำนวนนับที่มากกว่า 7 แต่น้อยกว่า 1,610 ซึ่งหารด้วย 6 ลงตัว มีทั้งหมดกี่จำนวน สิ่งที่ต้องมาตีความกันดีๆก่อนก็คืออะไรครับจำนวนนั้นทำไมต้องมากกว่า 7 แต่ทำไมครับต้องน้อยกว่า 1,610 ด้วยโดยจำนวนเหล่านั้นต้องหารด้วย 6 ลงตัวนะครับเข้าใจง่ายๆเลยคืออะไรครับกระท่องแม่ 6 ไปนั่นแหละ 6 1 6 6 ได้ไหม 6 ไม่ได้เพราะ 6 ยังไม่ถึง 7 ใช่ป่ะ 6 1 6 6 2 12 ตัวแรกของเรามาแล้ว 12 นะครับ6 3 18 6 4 24 6 5 30 ไปเรื่อยๆจนถึงตัวสุดท้ายนะครับคือเท่าไหร่เขาบอกว่าห้ามเกินจาก 1,610 ใช่ไหมนะครับดังนั้นทำยังไงดีเราก็กระทำการหารเลย 1,610 ถ้าหารด้วย 6 จะได้มากสุดเท่าไหร่เรามาดูกันนะครับ 6 อะไรใกล้เคียง 16 6 2 12 เหลือเศษ 4 6 อะไรใกล้เคียง 41 6 6 36 เหลือเศษ 5 นะครับ 6 อะไรใกล้เคียง 50 6 8 48 เหลือเศษ 2 นะครับดังนั้นแล้วจำนวนสุดท้ายที่เราจะหารลงตัวคิดได้ง่ายๆเลยก็คือทำไมครับเอาเศษ2นะไปลบออกดังนั้นแล้วจาก 1,610 จึงเหลือเพียงแค่ 1,608 นั่นเองและนี่คือชุดตัวเลขทั้งหมดที่มากกว่า 7 แต่น้อยกว่า 1,610 ที่หารด้วย 6 ลงตัวนะครับคำถามของเขาที่เขาต้องการทราบคือแล้วมันมีทั้งหมดกี่จำนวนล่ะในบรรดาที่เขียนเรียงกันไปขนาดนี้นะครับสูตรต้องมาแล้วจังหวะนี้สูตรของเราทวนอีกครั้ง an เท่ากับ a1 บวก n ลบ1คูณ d นะครับสำหรับในที่นี้ an นะครับเราทราบหรือยังเอ่ยตัวสุดท้ายของเราตัวสุดท้ายเราทราบแล้วนะครับนั่นก็คือ 1,608 นั่นเอง ตัวแรก A1 ทราบยัง A1 ก็ทราบแล้วนะครับคือ 12 พจน์มีทั้งหมดกี่จำนวนนะครับ n ก็ยังไม่ทราบเพราะสิ่งมันคือสิ่งที่เราหาถูกไหมนะครับส่วน d ล่ะ 12 มา 18 18 มา 24 24 มา 30 เนี่ยเขาเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่เอ่ย ก็ท่องแม่ 6 เขาก็ต้องเพิ่มขึ้นทีละ 6 ใช่ป่ะนะครับอ้าวข้อมูลครบถ้วนเรียบร้อยเราก็จัดการแก้สมการหาค่า n นะครับเอาย้าย 12 มาซะไหมหรือยังไงหรือจะรอฝั่งนี้ก่อน ลองดูนะครับ 12 เนี่ยเก็บไว้ก่อนก็ได้บวกกับ n คูณ 6 ได้ 6n นะครับลบกับ1คูณ 6 ได้ 6 นะจ๊ะ นั้น 12 ลบกับ 6 ก็ได้ออกมาเป็น 6 เฉยๆนะครับบวกอยู่กับ 6n อ่าฮะ ดังนั้นแล้วย้าย 6 ที่บวกอยู่ไปลบนะครับก็จะได้ออกมาเป็น 6n มีค่าเท่ากับ 1,602 นะครับ n ของเราจะมีค่าเท่าไหร่ก็ 6 ทำหน้าที่คูณอยู่ย้ายไปหาร มาช่วยกันหารกัน 6 อะไรใกล้เคียง 16 6 2 12 นะครับเหลือเศษ 4 6 อะไรใกล้เคียง 40 6 6 36 เหลือเศษ 4 6 อะไรได้ 42 6 7 42 เป็นอันเรียบร้อยนะครับได้คำตอบมาเป็นที่เรียบร้อยว่าสำหรับข้อนี้ คำตอบของเราก็คือ 267 จำนวนนั่นเอง ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับตัวอย่างที่ 12 นะครับมาต่อกันที่ตัวอย่างที่ 13ตัวอย่างที่ 13 ถ้าพร้อมแล้วลุย เขาบอกว่าพนิดาโอ้ยชื่อคุ้นๆพนิดานะครับต้องบอกว่าที่เราเรียนกันมาในชุดของเรื่องลำดับนะครับใบงานแบบฝึกหัดทั้งหลายที่ได้นำมาใช้เนี่ยก็มาจากคนนี้นี่เองนะครับผมผู้มีอุปการะคุณสำหรับครูโจ้ทำใบงานมาให้ใช้นะครับผมคุณครูพนิดาเจริญสุข คุณครูพนิดาโอ้พอพูดชื่อแล้วปากรวนเลยเป็นพี่สาวที่น่ารักของครูโจ้เองนะครับคุณครูพนิดาเขาบอกว่าเขาเริ่มต้นทำงานที่บริษัทแห่งหนึ่งนะครับในปีแรกพนิดาได้รับเงินเดือนเดือนละ 15,000 บาท ถ้าพนิดาได้รับเงินเพิ่มขึ้นปีละ300 บาทจงหาว่าในอีก10 ปีข้างหน้าพนิดาจะได้รับเงินเดือนเดือนละเท่าไหร่ นะครับดังนั้นเราก็มาเริ่มเขียนลำดับเลขคณิตกันปีแรกพนิดาเขาได้เงินเท่าไหร่นะ 15,000 บาทนะครับปีต่อไปล่ะเขาเพิ่มขึ้น300ใช่ไหม ดังนั้นก็ออกมาเป็น 15,300 บาทนะครับปีต่อไปก็เป็น 15,600 บาทไปอย่างนี้เรื่อยๆแล้วอยากทราบว่าในอีก10 ปีข้างหน้า คำว่า10 ปีข้างหน้า สรุปเขาต้องการทราบปีที่เท่าไหร่ น่าคิด บางคนอาจจะบอกว่าเขาก็ต้องการปีที่10ไงครับบางคนก็บอกเฮ้ยแต่เขาอาจจะต้องการปีที่11นะอ้าวงานนี้เรามาตั้งสติกันถ้าโจทย์พูดว่าจงหาว่าในอีก10 ปีข้างหน้า10 ปีข้างหน้าแปลว่านับปีนี้ไหมคำตอบคือไม่นับนะครับดังนั้นแล้วถ้าปีนี้รวมเข้าไปด้วยสรุปแล้ว10 ปีข้างหน้าก็จะรวมได้11 ปีนั่นเองคือปีที่11เมื่อนับปีที่เข้าทำงานโอเคไหมต้องมีสติในการแก้ในส่วนนี้นะครับดังนั้นแล้วเราไปหาเงินเดือนของพนิดาในปีที่11ในชีวิตเขาในการทำงานที่นี่ดีกว่ามาลุยเริ่มจากทำไมทุกครั้งเลยครูพยายามที่จะ ทวนเอาไว้ให้เรื่อยๆพวกเราจะได้ จำสูตรได้นะครับ an เท่ากับ a1 บวก n ลบ1คูณ d เราอยากจะทราบปีที่11นะครับ a1 ของเราก็คือปีเดือนแรกที่ทำงานเขาได้เดือนละเท่าไหร่นะปีแรกที่ทำงานได้เดือนละ 15,000 บาทนะครับบวกกับ เท่าไหร่ n ก็คือ11นะครับลบออก1 d ของเราล่ะเราเพิ่มขึ้นปีละทำไม300 บาทโอเค ดังนั้นแล้ว 15,000 บาทบวกกับ11ลบ1เหลือ10คูณกับ300นะครับนั่นก็คือ เท่าไหร่เอ่ย10คูณกับ300ก็ออกมาเป็น 3,000 นะครับได้ว่าสรุปแล้วพนิดา ในปี ที่11ก็คืออีก10ปีข้างหน้าของเขานะครับเขาจะได้รับเงินเดือนเดือนละ 18,000 บาท นะครับ เรียบร้อยผ่านไปสำหรับตัวอย่างที่13นะครับขออนุญาตขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับคุณครูพนิดาที่เอื้อเฟื้อใบงานให้ครูโจ้นะครับขอเสียงปรบมือให้ครูพนิดาด้วย ไป ลุยกันต่อที่ตัวอย่างที่ 14 นะครับ ตัวอย่างที่ 14 ของเรานั้นเขาว่ากำหนดลำดับเลขคณิตให้ดังนี้ก็คือ 1 ไป 4 ไป 7 ไป 10 ไป 13 นะครับ จงพิจารณาว่า 12,345 นั้นอยู่ในลำดับนี้หรือไม่ เช่นนั้นแล้วเราก็ลองมาคำนวณกันนะครับ สูตรต้องมาแล้วจังหวะนี้ a 1เท่ากับออกขอโทษ an เท่ากับรีบไปหน่อย a 1บวก n ลบ1คูณ d นะครับ an ของเรานั้นในที่นี้ถ้าอยากจะทราบว่า 12,345 อยู่ไหม เราก็ต้องแทนเขาลงไปเลยนะครับ 12,345 เท่ากับ a1 ตอนนี้เวลามองลำดับเลขคณิตต้องมองออกแล้วว่า a1 ก็คือตัวแรกนะครับ นั่นก็คือเลข 1 เนาะ ต่อไป n นะครับก็คือ ตัวพจน์ของเรานั้นเมื่อคิดออกมาก็จะรู้ถ้าอยู่ในลำดับนี้เราก็จะคิดออกมาหาค่าได้ว่าเขาคือตัวที่เท่าไหร่ โอเคไหมนะครับ ติดค้างเขาไว้ แล้ว d ครับระยะห่างเอา 4 กับ 1 มาทำไมกัน เอา 4 กับ 1 มาลบกันนะครับได้ 3 โอเค เมื่อได้ดังนี้แล้วก็จัดการคิดเลขนะครับ1บวก 3n ลบ3ลบ2บวก 3n ย้ายลบ2ไป บวกนะครับ ได้ออกมาเป็น 1 2 3 4 7 อยากรู้ว่า n เท่ากับเท่าไหร่ก็ย้าย 10 ย้าย 3 นะครับ มาทำไมเอ่ย ย้าย 3 จากคูณมาหารนะครับ อันนี้ใช้ภาษาปากเลยนะครับ ปกติก็ต้องทำท่าพูดว่าอะไร ถ้าอยู่ในห้องเรียนครูก็ต้องบอกว่านำเอาเศษ1ส่วน3มาคูณเข้าทั้งสองข้างของสมการอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ขอวาร์ปพูดเป็นภาษาปากเลยแล้วกัน ดังนั้นแล้วเรามาลุ้นกันตรงนี้ครับ ถ้าเอา 3 ไปหารเจ้า 12,347 แล้วลงตัว เราจะทราบทันทีว่าเขานะครับทำไมอยู่ในลำดับนี้แถมรู้ด้วยว่าอยู่ในลำดับที่เท่าไหร่ โอเคไหมแต่ในขณะเดียวกันถ้าหารแล้วไม่ลงตัวล่ะ เราเคยคุยกันแล้วว่าลำดับนั้นจะต้องมีสมาชิกโดเมนเป็นจำนวน เต็มบวกใช่ไหมดังนั้นแล้วถ้าไม่ลงตัวหารออกมาแล้วได้เหลือเศษทศนิยม ทำไมครับ แปลความได้ทันทีว่าข้อนี้ ไม่ได้อยู่ในลำดับใช่ไหมเจ้า 12,345 นี้ไม่อยู่ในลำดับนี้นะครับถ้าเช่นนั้นแล้วไปหารเลขกันนะครับ3อะไรได้12 3 4 12 3อะไรได้3 3 1 3 3อะไรได้4 3 1 3นะครับเหลือเศษ1 3อะไรได้17ไม่มี ได้แค่3 5 15ใช่ไหมเหลือเศษเท่าไหร่2นะครับดังนั้นแล้วอาจารย์โจ้ก็ต้องทำอะไรต่อเอา3ไปคูณอะไรได้ใกล้เคียง20ซึ่งทำไมครับ ไม่คิดแล้วนะถ้าเป็นครูโจ้มันก็จะต้องออกมาเป็นทศนิยมใช่ไหมดังนั้นครูโจ้ใช้คำว่ากว่ากว่า โอเคไหมเราไม่รู้จะต้องไปนั่งหาทำไมเพราะว่าถึงเราจะหาว่าทศนิยมนั้นได้เท่าไหร่ก็ไม่ใช่แก่นสารของข้อนี้ถูกไหมดังนั้นข้อนี้หารออกมาแล้วได้ n เท่ากับ 4,115 กว่ากว่า หมายความว่าหารลงตัวไหมเนี่ย มันคือการที่เราหารแล้วไม่ลงตัวนะครับดังนั้นทำไมเอ่ยเราก็จะทราบแล้วว่าทำไมครับไอ้เจ้า 12,345 เนี้ยทำไมครับ ไม่อยู่ใน ลำดับนี้ โอเค เคลียร์นะสำหรับตัวอย่างที่ 14 ไปกันต่อเลยว้าวจบตัวอย่างแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มทำแบบฝึกหัดกันดีกว่านะครับเริ่มที่ข้อ1ใหญ่เลยเป็นการแบบเซิร์ฟๆก่อนในส่วนของการหา4พจน์แรกของลำดับเลขคณิตเมื่อกำหนดให้ ในแต่ละข้อให้อะไรมาบ้างในแต่ละข้อให้ A1 แล้วก็ให้ D มาสบายมากนะครับก็คือสมาชิกตัวแรกแล้วก็ให้ระยะห่างมาก็คือเขาเรียกนะผลต่างร่วมใช่ไหมตัว D ที่เราคุยกันไปในคลิปแรกแล้วนะครับมาเช่นนั้นแล้วจาก A1 ข้อแรกเขาบอก A1 ได้2ใช่ไหม A1 เขาให้มาเป็น2แล้วให้ ผลต่างร่วมเป็น4นั่นแปลว่า A2 ก็จาก2เพิ่มขึ้นมาอีก4ได้ A2 เป็น เอา2บวก4เป็น6นะครับอยากจะทราบว่า A3 คือเท่าไหร่ก็ทำไมครับบวกเข้าไปอีก4นะครับ6บวก4เป็น10บวกเข้าไปอีก4ตัวที่4กลายเป็น14นะครับดังนั้น4พจน์แรกของลำดับข้อที่1ก็จะเป็นอะไรเอ่ย2 6 10แล้วก็14โอเคนะข้อต่อไปครับไม่ได้รั้งรออะไรเลย A1 ได้3เขาบอกว่า ผลต่างร่วมคือ5ดังนั้น3บวกเพิ่ม5กลายเป็น8บวกเพิ่มอีก5กลายเป็น13บวกเพิ่มอีก5กลายเป็น18เรียบร้อยนะครับสำหรับ4พจน์แรกของข้อ2ก็จะออกมาเป็น3ใช่ไหม8 13และ 18 นะครับผ่านไปสำหรับข้อ 3 ครับเขาบอกว่าตัวตั้งต้นของเรา a1 คือลบ3ครับ d ของเราคือ3เนาะ เอามาทำไมครับเอามาบวกกันได้0 0บวกเพิ่มอีก3ได้3 3บวกเพิ่มอีก3ได้6โอเคน่าจะเริ่มทำคล่องขึ้นกันแล้วนะครับ ข้อ 4 ตัวแรกของเราคือลบ4เพิ่ม d เข้าไปอีก2กลายเป็นลบ2เพิ่ม d เข้าไปอีก2กลายเป็น0เพิ่ม d เข้าไปอีก2กลายเป็น2อย่างนี้นะครับ โอเคไหมข้อ 5 ตัวแรกคือ 5 แล้วอัตราส่วนร่วมคือ ขอโทษครับ ผลต่างร่วมพูดผิดพูดข้ามไปถึงในเรื่องของอนุกรมแล้วนะครับ ผลต่างร่วมคือลบ2ดังนั้น5บวกเพิ่มเข้าอีกลบ2กลายเป็น เท่าไหร่เอ่ย3ฮะบวกเพิ่มเข้าอีกลบ2กลายเป็น1บวกเพิ่มเข้าอีกลบ2กลายเป็นลบ1นั้นข้อ5ของเราก็ตอบเป็น5 3 1แล้วก็ลบ1นะครับต่อไปข้อ6ข้อ6เราเริ่มที่ a1 ของเราคือลบ3นะครับผลต่างร่วมของเราคือลบ4ลบ3เพิ่มเข้าไปอีกลบ4กลายเป็นลบ7นะครับเพิ่มเข้าไปอีกลบ4กลายเป็นลบ11เพิ่มเข้าไปอีกลบ4กลายเป็นลบ15นะครับข้อนี้ก็จะมาเป็นลบ3ลบ7ลบ11แล้วก็ลบ15ข้อ7 a1 ของเราคือเศษ1ส่วน2นะครับ d ของเรา ผลต่างร่วมคือเศษ1ส่วน2ทำไมเอ่ยจับมาบวกกันดังนั้น1ส่วน2บวก1ส่วน2ได้ เศษ2ส่วน2นะครับเศษ2ส่วน2บวกเข้าไปอีก1ส่วน2เป็นเศษ3ส่วน2 3ส่วน2บวกเข้าไปอีก1ส่วน2เป็นเศษ4ส่วน2นะครับซึ่งเราก็ควรจะต้องตัดทอนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำเนาะดังนั้นเศษ2ส่วน2ก็ออกมาเป็น1นะครับเศษ3ส่วน2ก็ออกมาเป็น เท่าไหร่ดี1เศษ1ส่วน2นะครับแล้วก็เศษ4ส่วน2ออกมาเป็น2นะครับข้อนี้ก็จะตอบว่า เศษ1ส่วน2ต่อด้วย1ต่อด้วย1เศษ1ส่วน2แล้วจบที่2นะครับ ข้อสุดท้ายสำหรับหน้านี้นะครับ ตัวแรกของเรา a1 คือเศษ5ส่วน2นะครับผลต่างร่วมของเราคือลบ3ส่วน2จับมารวมกัน5ส่วน2นะครับบวกกับลบ3ส่วน2เหลือแค่เศษ2ส่วน2โอเคไหมเศษ2ส่วน2นะครับบวกเข้ามาเพิ่มอีกลบ3ส่วน2ก็ทำไมได้ลบ1ส่วน2นะครับบวกเพิ่มเข้ามาอีกลบ3ส่วน2ก็ออกมาเป็นลบ4ส่วน2จัดการทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำซะนะครับเศษ2ส่วน2ออกมาเป็น1เนาะ ลบเศษ1ส่วน2เนี่ยต่ำอยู่แล้วนะครับตัดทอนได้อีกไหมสำหรับลบ4ส่วน2ได้นะครับได้อะไรลบ2นั่นเองข้อนี้ก็จะออกมาเป็น เศษ5ส่วน2ต่อด้วย1ต่อด้วย ลบ1ส่วน2แล้วก็จบที่ลบ2นะครับเป็นอย่างไรกันบ้างกับตัวอย่างอีก4ข้อพร้อมกับการลองหา4พจน์แรกนะครับจากการที่เรามี a1 และ d แล้วเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับว่า จากสูตรที่มีอยู่ในเรื่องของลำดับเลขคณิตนั้นเราจะสามารถไปแก้โจทย์ปัญหาที่หลากหลายได้อย่างไรบ้างสำหรับคลิปนี้ครูโจ้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ